อยากจะฝึกบิน drone มี drone เป็นของตัวเองบินง่ายเชื่อมต่อกับมือถือ Android ทั้ง iPhone สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับวันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy ครับวันนี้เรามีเวลาจำกัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อแล้วก็จะเอาตัวนี้ไปใช้งานพอดีก็เลยมารีวิวก่อนนะครับคือผมใช้งานมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าอันนั้นคือจะเป็นของทีมงานนะครับแต่นี่คือซื้อมาเป็นของส่วนตัวนะฮะก็เลยโอเคมาแกะกล่อง unbox กันนะครับตัวนี้จะมีชื่อว่า DJI Mini 2 SE นะครับตัวที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับใช้คำว่าเก่าแล้วก็ว่าได้เพราะว่าปัจจุบันก็จะมีมินิ3แล้วนะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวที่คุ้มค่ามากนะครับเล่าเท้าความก่อนแล้วกันก่อนนั้นเนี่ยผมมาไปเดินหาซื้อ drone แล้วก็มีงบที่ค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้เอา drone ไปใช้ในการทำงานนะครับปัจจุบันคือเรารับงานบิน drone แล้วนะฮะแล้วทีเนี้ยผมก็ไปดูที่ Big Camera เนี่ยเขาก็จะขายแต่ตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลยตัวเก่าๆเขาก็จะโละออกซึ่งตัวมินิ3เนี่ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์กันชนมีจอยนะครับที่ควบคุมเนี่ยเป็นแบบหน้าจอแล้วเจ้าตัว 2 SE เนี่ยนะครับยังเป็นแบบที่ต้องต่อกับมือถืออยู่นั่นเองนะครับซึ่งน่มันก็คือจะมีความแตกต่างตรงนั้นเรื่องของเทคโนโลยีผมมาก็ดูตามความใช้งานของผมแหละว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นที่ต้องไปใช้ถึงกับตัวมินิ3นะฮะตัวมินิ2 SE เนี่ย1มันเบา2คือเราเคยใช้งานมันมาก่อนนะครับมันน่าจะตอบโจทย์การใช้งานเรานะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมันถูกด้วยแต่ว่าผมอะจำเป็นที่ต้องใช้ผมไปเดินซื้อเมื่อวานในห้างไม่มีเลยนะครับมีแต่ตัวมินิ3ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งใจดีมากใน Facebook นะครับก็ไปหาซื้อมือ2มาซึ่งตอนแรกเขาขายแบบ Single Edition นะครับก็คือเป็นแบบไม่มีแถมแบตไม่มีแถมอะไรเลยอย่างเงี้ยนะครับราคาประมาณ 8,900 นะครับซึ่งเป็นของใหม่มือหนึ่งผมก็ต้องรีบใช้ก็ซื้อแบบซิงเกิลมาก่อนแต่ทีเนี้ยพอทักไปเขาก็บอกว่าแบบ Single Edition เนี่ยมันหมดผมเลยเอ้ยทำไงดีว่าต้องรีบใช้เขาก็เลยตอบมาว่ามีแบบ Combo Edition เหลือตัวสุดท้ายซึ่งเราก็แบบเฮ้ยเราอยากได้อยู่แล้ว Combo Edition นะครับแล้วผมก็ได้ในราคา 12,000 บาทนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันขายอยู่ประมาณ 14,090 บาทนะครับประมาณนั้นถ้าไปซื้อหน้าร้านเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ราคานี้นะมันอาจจะเป็นละ 19,000 16,000 อะไรประมาณนี้นะครับข้อพิเศษของตัวเนี้ยก็คือมันเบามากมันน้ำหนักมันแค่249 กรัมเองนะฮะตัวนี้มันจะเหมาะนะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกบิน drone มี drone เป็นของตัวเองตัวนี้มันก็จะเหมาะมาก1ราคาไม่แพงเลยนะครับราคาที่ท่านได้ยินไปเนี่ยนี่คือราคาที่ถูกที่สุดแล้วที่ท่านจะได้ครอบครอง drone บวกกับว่าตัวนี้มันบินง่ายนะครับมันเชื่อมต่อกับมือถือได้ทั้ง Android ทั้ง iPhone นะครับมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับมันก็อาจจะแบบว่ามีบางฟังก์ชันที่เขาไม่ได้แถมมานะอย่างเช่นไม่มีเซ็นเซอร์กันชนสำหรับตัวนี้นะครับส่วนตัวผมแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าคุณเอาไปบินเซ็นเซอร์กันชนนะมันจะเหมาะมากสำหรับการเอาไปบินในเมืองถ้าท่านเอาไปบินฝึกบินแถวบ้านเซ็นเซอร์กันชนเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีก็ได้นะครับตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์ track คนนะครับที่ให้ drone ตามคนอะไรเงี้ยไม่มีนะครับผมสำหรับตัวนี้ใหม่มากคือแบบผมถือว่าผมเป็นคนที่มีดวงมากๆนะหาทั้งโคราชแล้วไม่มีเนี่ยนะครับแล้วมามีตอนใกล้ๆวันจะใช้งานเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ combo set นะครับตัว drone จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ถ้าเป็น combo set เนี่ยมันจะแถมแบตเตอรี่ให้2ก้อนนะครับรวมเป็น3ก้อนถ้าคุณซื้อแบบ Single Edition เนี่ยมันจะไม่ให้อะไรมาเลยให้แบตมาก้อนเดียวนะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือคุณจะได้กระเป๋าน่ารักแบบนี้นะฮะโอ้โห อันนี้เป็นกระเป๋าที่เขาจะแถมมาให้สำหรับคนซื้อ Combo Edition นะครับ กระเป๋าอย่างดีผมพูดได้เลยว่าอย่างดีมากๆนะ ข้างในกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็น drone นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเจออุปกรณ์จะเป็นพวกใบพัดต่างๆนะครับ เป็นใบพัดสำรองนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ดีๆนะครับ ซึ่งใบพัดเนี่ยมันก็จะเป็นคู่นะครับนี่เป็นคู่แบบนี้เลยนะ แล้วก็มีพวกไขควงเล็กนะครับสำหรับตัว drone โดยเฉพาะนะครับ อันนี้ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเอาออกบ้านนะ เก็บไว้ลิ้นชักนะครับ เพราะว่ากระเป๋าเราต้องเอาออกไปข้างนอก ซึ่งถ้าเกิดเราเอาอุปกรณ์พวกนี้ไปด้วย มันมีโอกาสที่จะหายสูงนะครับ แล้วก็สายเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็จะมีสายเชื่อมต่อ Micro to Type C Type C to Type C สายชาร์จที่เป็น USB C to USB นะครับ ผมคิดว่าสาย iPhone น่าจะอยู่ตรงตัวจอยนะ ตัวจอยก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราเอาขึ้นมาอย่างเงี้ยได้นะครับ แล้วก็สายที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นสาย Lightning นะครับ เป็นสาย iPhone นั่นเอง นะครับผมตรงนี้อันนี้เลือกเปลี่ยนได้ว่าเราจะใช้เป็นสายอะไรอย่างของผมเนี่ยใช้ iPhone 15 Pro Max ครับก็จะเป็นสาย Type C ซึ่งผมก็ต้องเอาสาย Type C เนี่ยไปนะครับแต่ว่าผมก็จะเอาสาย iPhone ไปด้วยนั่นแหละนะครับเผื่อแบบกรณีฉุกเฉินว่าแบตโทรศัพท์ผมหมด หรือว่าโทรศัพท์ผมแบบไม่ว่างอะไรที่จะต้องขึ้น drone เงี้ยนะครับเราก็สามารถถอดออกมาได้แบบนี้นะครับก็ถอดเก็บไว้ครับ ผมก็จะใช้เป็นสาย C to C คือสาย connector เขาให้มาครบเลยนะ ผมชอบตรงนี้แหละว่าเฮ้ยเขาให้มาแบบครบครันจริงๆนะครับ Micro USB ยังให้มานะครับ ก็ต้องบอกว่า drone รุ่นนี้มันก็ออกมานานแล้วแหละ มันก็เลยให้สาย Micro USB มานะ ซึ่งมันมีประโยชน์ในปัจจุบันเนาะ เพราะว่า Android บางรุ่นเนี่ยนะครับก็ยังให้สายเป็น Micro USB มาอยู่นะครับ คนที่จะให้ไป Type C มาได้แล้วนะในยุคนี้เนาะ อันนี้จะเป็นจอยสติ๊กนะครับ แล้วถามว่า เฮ้ย เนี่ยมีจอยแล้วนะครับ มีรีโมทแล้วแล้วอาจจะควบคุมยังไงไม่เห็นมีก้านรีโมทนะครับ ก้านรีโมทอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถถอดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาหมุนหมุนหมุนใส่ตัวจอยได้นะครับ แล้วก็โหมดเนี่ยก็จะมีด้านหน้านี้อ่ะผมให้คุณดูก่อนนะ โหมดตรงนี้จะเป็นโหมดลงจอดนะครับ เวลาเราเอา drone ขึ้นหรือว่าเอา drone ลงเนี่ยนะครับ ก็จะต้องใช้ปุ่มนี้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นการเคลื่อนที่นะครับของ drone ว่า Sport Normal Cinema นะครับ ถ้าจะเอา smooth นะครับ คุณไปบินบ้านจัดสรร คุณไปบินบ้านตัวเองหรือบินเที่ยวให้ใช้เป็นโหมด Cinema หรือโหมด Normal Cinema ก็จะช้าหน่อยได้ความ smooth ได้ความ cinematic ถ้า Normal ก็จะบินปกตินะครับ แบบส่วนสปอร์ตเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ สปอร์ตจะเป็นขึ้นเร็วลงเร็วเลยนะครับ ถ้าโหมด Cinema จะดีที่สุดนะครับ drone มันจะ smooth มาก มันจะ cinematic สุดๆนะครับ แล้วก็ตัวจอยเนี่ยนะครับก็จะชาร์จเป็น USB-C ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครทำสาย USB-C ที่แถมมาหายนะ ก็สามารถเอาสาย USB-C อื่นมาชาร์จได้นะครับ ปุ่มการใช้งานนะครับ ก็อันเนี้ยก็จะเป็นปุ่มขึ้นทิวขึ้นลงของกล้องนะครับ ฝั่งขวาก็เป็นปุ่ม record กับสลับโหมดถ่ายภาพนะครับผม โหมดตรงนี้นะครับ โหมดกล้องตรงนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอ เป็นโหมดถ่ายภาพ ไอ้ข้างบนเนี้ยคือกดถ่ายภาพหรือกด record วิดีโอนั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่คุณจะแถมมาถ้าเกิดคุณซื้อเป็น combo set นะครับ ก็คือรางชาร์จและแบตเตอรี่เสริม ซึ่งตรงนี้โคตรคุ้ม และแนะนำว่าใครจะซื้อ drone ซื้อ combo set เท่านั้น ผมไม่แนะนำให้ซื้อ Single Edition ถ้าเกิดคุณไม่รีบใช้จริงๆ แล้วมันจวนตัวจริงๆ อันนี้จะเป็นรางชาร์จของตัว drone DJI Mini 2 SE นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้โดยการกดก่อนแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีแค่ 2 อัน อ้าว แล้วอีกอันนึงหายไปไหนแล้วพี่เขาโกงเราหรือเปล่า ไม่นะครับ มันอยู่ใน drone ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการชาร์จหรือว่าการส่งออกตัวนี้สามารถเป็น power bank ได้นะครับ ตัวชาร์จเนี่ยนะฮะดูที่พอร์ต connector USB เนี่ยคือ out นะมันจะเขียน out ก็คือสามารถส่งออกไฟได้ สามารถเอาไปชาร์จมือถือ ชาร์จอย่างอื่นได้ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ USB-C เนี่ยจะเป็น in ก็คือต่อไฟเข้านะครับ ก็คือเป็นไฟเลี้ยงของเจ้าตัวนี้แหละ แล้วก็จะมีปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เรากดครั้งหนึ่งก็สามารถเอาไว้เช็คแบตเตอรี่ได้ นะครับ แล้วก็สำหรับตัวชาร์จเนี่ยนะครับเคสชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่เขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะว่าตัวกล่องไม่เขียนเดี๋ยวให้ตัดต่อขึ้นมาให้แล้วกันนะครับ อันนี้คือเป็นตัวชาร์จนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว drone นะครับ ตัว drone ก็เล็กแค่นี้เลยครับตัว drone นะฮะ 249 กรัมเท่านั้นนะครับ มันสะดวกสบายมาก แล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นอย่างแท้จริง คือไม่ว่าคุณจะเป็นคนเพิ่งเล่น drone หรือว่าเอาไปใช้ใน production ที่มันไม่ต้องบินแรงมาก ไม่ต้องไปบินโต้ลมอะไรขนาดนั้นอ่ะ บินบ้านจัดสรร บินในเมือง บินตามทุ่งนาเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถไปไกลได้ถึง 6 กิโลนะ ตามสเปค 10 กิโล แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ลงทะเบียนก็จะได้ 6 กิโล ซึ่งมันไกลมันเพียงพอแล้วนะครับ ตัว drone ก็จะหน้าตาอย่างนี้เลยฮะ น่ารักมาก ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะติดเทปนะครับกันมาให้เรียบร้อย วิธีการปลดสายนะครับ ก็ปลดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ เอาออกมาได้เลยนะครับ นี่ มันก็จะมีใบพัดพับอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวกวอยอะไรเงี้ยต่างๆนะครับ สามารถแกะออกได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เราต้องลอกออกเพราะว่าไม่งั้นเราใช้งานไม่ได้เนาะ นี่เราลอกออกก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ ลอกใบพัดออกก่อนละกันนะ นี่ลอกออกปั๊บใบพัดเราก็จะเอาออกมาอย่างเงี้ยได้ แล้วเราก็ลอกตรงตูดออกนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็มาดูที่แบตเตอรี่เนาะ นี่ครับ แบตเตอรี่อยู่กับตัว drone เราก็เอามาเสียบในแท่นชาร์จนะครับ เตรียมชาร์จไว้เนาะ เวลาเราเก็บเนี่ยเราก็ต้องเอาใบพัดเนี่ยเก็บเข้าไปข้างในก่อน ตัวนี้ก็ต้องเอาออกนะครับ เป็นตัวครอบหน้า drone ไว้นะครับ แล้วก็เอาครอบตัวกล้องออก อันนี้ต้องเอาออกดีๆไม่งั้นหักนะครับ เอาตัว stabilize ออกครับ นี่ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ หน้าตาตัวน้องประมาณนี้ ทุกครั้งนะครับที่เราจะใช้งาน drone นะครับ ให้เราเอาตัวครอบตัวนี้ออกก่อนเสมอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาตัวครอบออกก่อนเนี่ยนะครับ ตัว stabilize ของตัว drone เนี่ยจะไหม้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยให้เอาออกก่อนเนาะประมาณนี้ เวลาเก็บเราก็จะพับอย่างนี้นะครับ
พับนี้หงายลง แล้วเราก็เอาตรงนี้ลงปึ๊บ นี่ แล้วก็ข้างบนก็เก็บให้เขาเก็บใบพัด ใบพัดมันชอบข้างบนมันเก็บยากเว้ยใบพัดมันชอบเกยกัน แล้วเสียวหักมาก ก็ครอบไปเลย
นี่แค่นี้เองนะครับ คือแรกๆมันจะยากหน่อยนะครับ แนะนำว่าทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะชินเองเนาะนะครับผมประมาณนี้หมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ข้างในก็จะมีคู่มือ นะครับนี่มีคู่มือแล้วก็มีสติกเกอร์แถมมาให้ของ DJI โดยรวมนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้ drone ครั้งแรกเป็นตัวแรกนะครับเหมาะกับคนที่เอาไปบิน drone แบบงานปกติงานแต่งเนี่ยได้เลยนะงานขึ้นบ้านใหม่ถ่ายหมู่บ้านจัดสรรถ่ายรับปริญญาอะไรเงี้ยได้หมดนะครับทำหนังก็ได้นะครับหนังสั้นอะไรเงี้ยก็บินได้ไม่ต้องไปซื้อถึงขั้น Mavic Pro ตัวนี้เอาอยู่นะครับแล้วก็ก่อนที่จะบินเนี่ยนะครับถ้ามีเวลาว่างให้ไปขึ้นทะเบียน drone นะครับก็จะสามารถบินในพื้นที่ที่จำกัดได้ แล้วก็สามารถปลดล็อก distance ในการบินได้นะครับจาก 6 โลก็เป็น 10 กิโลนะครับประมาณนี้แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยนะครับตัว Memory Card เนี่ยจะเป็น Micro USB นะเราก็ใส่ไปเลยกันเพราะว่าผมซื้อมาแล้ว Micro USB ก็ควรที่จะซื้อเป็นตัวแรงๆหน่อยนะครับอย่างของผมเป็น SanDisk Extreme Pro นะครับก็ speed เนี่ยอยู่ที่ 200 เมกะบิต per sec นะครับอันนี้เป็น read นะแล้วก็ write เนี่ยอยู่ที่ 90 เมกะบิต per sec นะครับก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยนะครับให้ซื้อ Memory Card ดีๆ เพราะว่าตัวนี้สามารถอัดได้สูงสุด 2.7K 60 เฟรมนะครับส่วน 4K เนี่ยไม่ได้นะ 4K เนี่ยต้องไปมินิ3นะครับ ก็ประมาณนี้ใครที่จะซื้อไปใช้เนี่ยนะครับตอนนี้หน้าร้านน่าจะไม่มีขายแล้ว ก็ถ้าใครจะซื้อผมแนะนำ DJI Official นะครับใน Shopee Lazada ก็ได้นะครับผมมีขายแน่นอนนะครับ เอา SD card เสียบเข้าที่ตูดโดยหงายด้านหน้าเนี่ยขึ้นนะ แล้วก็จิ้มเข้าไป มันก็จึ๊กๆแล้วก็เรียบร้อยได้แล้วนะครับแบตเตอรี่ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะสำหรับผมนะครับก็ลองดู 3 ก้อนก็จะอยู่ได้ประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชาร์จเต็มไปเนาะอาจจะไม่ได้สูงมากถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้ในงาน production นะครึ่งชั่วโมงเนี่ยสำหรับผมผมว่าผมบินเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็เอาไปกับแบตเตอรี่เนี่ยผมว่าการบิน drone ชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันได้งานแล้วนะครับส่วนตัวผมนะอันนี้อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนนะครับโอเคก็ประมาณนี้กันสำหรับการรีวิวในวันนี้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ